โอ้ย โอ้ยกัดอยู่ได้ยุงนี้ โอเคครับวันนี้นะครับเรามาเล่นกันอยู่ใน map ขุดดินนะครับ ก็ไปหาเล่นกันได้นะครับ map ลอดคือมันไม่ใช่ map ขุดดินหรอกมันเป็น map ลอดใต้เขานะครับ มันเป็น map ลอดใต้ช่องนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมจะค่อย น่าจะไม่ได้นะ เดี๋ยวน่าจะ ถ้าตัดต่อได้ก็ตัดต่อไปนั้นแหละ แล้วก็อุปกรณ์ที่เราจะมีในอย่างนี้อย่างเดียวก็คือ ไฟฉายอย่างเดียวไฟฉายกระบอกนึงนะซึ่งอันที่จริงเราก็จำเป็นใช้เวลา ตรงนี้นะโอเคเดินไปได้ ตรงนี้นะครับต้องใช้ คือปุ่มโกหกเนี่ยอันที่จริงมันไม่ได้โกหกหรอกครับแต่คำว่าโกหกเนี่ยมันก็คือการมุดครับ เนี่ยคำว่าโกหกมันก็คือการมุดนะครับ โอเคแล้วก็เราก็กดปุ่มโกหกครับ โกหกโกหกหรือคือมุดนี่คือโกหกหรือว่าอะไรวะ โอเคครับแล้วก็ลงมาตรงนี้ต่อเลยนะ ตรงนี้จะซับซ้อนสักหน่อยแล้วก็กดปุ่มไปต่อครับ พอมาตรงนี้ก็จะทางออกก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับ เอาใครจะได้ไปก่อนเนี่ย อ๋อผมได้ไปก่อนใช่ไหมโอเคแล้วก็ คือทางออกมันอ๋อน่าจะอยู่ข้างบนนะ ทางออกไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วก็น่าจะอยู่ข้างหน้าครับ เราต้องเดินไปต่อครับ แล้วก็พอเดินมาถึงตรงนี้ก็จะมีทางลงไปอีกลงไปทำไมอีก โอเคครับพอลงมาถึงนี้ก็ให้ทุกคนเดินยาวๆไปเลยครับ โอเคครับกดปุ่มครับ เดินยาวไปครับโอเคถึงแล้วครับ แต่ว่ามันไม่ได้มีแค่นี้นะมันตามที่ผมเล่นมาแล้วเนี่ยมันมีก็เยอะอยู่ครับ ด้านเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้นะมันเก็บไม่ได้ แล้วก็ด่านต่อไปเป็นด่านไม้ เราผ่านด่านนั้นมาแล้วเราก็มาด่านไม้ได้เลยคือในนี้มันไม่สามารถมองเข้าไปข้างนอกได้นะนอกจากจะ มองที่กำแพงนะมันถึงจะเห็นข้างนอกเนี่ย เอามาตรงนี้คุณจะเห็นด้านนอกนิดนึงนะโอเค แล้วก็มุด มาตรงนี้ โอเคมุด ตรงนี้ครับมุด มุดอีกไหม โอเคมุดอีกครับ โอ้ย แล้วผมจะใช้มุมมองนี้นะทุกคน เอาโอเค มุด มุด โอ้ย อะไรเนี่ย มุด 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 โอเคครับก็มาถึงด่านน้ำแข็งแล้วนะด่านน้ำแข็งเราก็จะขอไม่พูด อะไรสเต็ปต่ำทำให้ดี แต่ก่อนหน้าคุณยังมีคุณ น่าจะยากลำบาก ยากลำบากต่างๆ น่าจะ ไอเบคอนไงทุกคนผมยังเพิ่งให้เห็นมันเดินไปเลย ผมไม่รู้ว่ามันจะยากลำบากไหมนะ แต่น่าจะไม่ยากลำบากอะเพราะว่าตามที่ผมเรียนมาแล้วง่ายมาก โอเค แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็เดินไปต่อนะ เดินไปครับ แล้วก็มุดครับ มุด อันนี้น่าจะต้องมุดยาวๆไปเลยนะครับ เพราะว่า มันเป็นทางแบบนี้เยอะนะ อาจจะสงสัยอันนี้ต้องใช้ไฟฉายแล้วแหละ แล้วก็ผมจะใช้มุมมองแบบนี้นะ โอเคครับ โอเค สงสัยอันนี้คนต้องใช้มุมมองแบบนี้ อ้าว มีคนตายแล้ว อ้าว คืออันนั้นเขาไม่ได้ตายเพราะอากาศหายใจนะครับ ว่าเขากดฆ่าตัวตายอ่ะ มันมีการฆ่าตัวตายด้วยนะ นี่ครับ ตรงกลางอ่ะ ตรงกลางที่ผมกำลังกดอยู่เนี่ย ถ้าคุณกดไปแล้ว แล้วกดคำว่า reset เนี่ยก็หมายถึงคุณจะตายนะ แต่ผมจะขอไม่กดแล้วนะ เพราะผมมาถึงตรงนี้ โอเค ไปต่อ เฮ้ย มีลาวาอยู่ข้างหน้า เอ๊ะ อะไรอ่ะ เราไปทางนี้เหรอ ทางนี้ โอเค ไม่น่าลงมาเลย ไปเริ่มใหม่จนได้ พอมาถึงตรงนี้นะ พอมาถึงตรงนี้ เดี๋ยวผมจะกด reset ให้ทุกคนเห็นนะ พอ reset เราก็จะตายแบบนี้นะทุกคน ทำใหม่เล่นใหม่นะ เดี๋ยวผมจะตัดต่อคลิปนะ ไปถึงไอตอนที่ไปถึงลาวานะนะ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดลาวาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ทางนี้ไปไม่ได้ เดี๋ยวมันจะไม่ตกใช่ไหม กระโดดได้ไหม เดี๋ยวถ้าไม่เป็นไรครับ ทางนี้ อ๋อ ทางนี้ไปได้ แต่ผมสงสัยว่ากระโดดได้ไหม ทางนี้เดี๋ยว ถ้าผมกระโดดไม่ผ่าน แล้วเดี๋ยวผมลงมาตรงนี้ เดี๋ยวผมก็ตัดต่อคลิปอีกทีนึงนะ อ่ะ อุ้ย อุ้ย ได้ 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 ไม่ ไม่ มา โอเค เสียเวลา ตัดต่อคลิปต่อครับ เอามาถึงจุดที่เราคุ้นเคยที่เราตายไป2รอบเนี่ยนะ โอเค แล้วก็ไปทางนี้นะ โอเค กด ครับ กด กดต่อไปแล้ว กดครับ กด ตรงนี้ก็ต้องน่าจะกดนะ โอเค โอเค แล้วก็ไปนะ โอเค น่าจะได้แล้วแหละ โอเค ได้แล้วครับ แล้วก็ ทำให้ได้ดี หวังว่าคุณจะไม่ได้ จะพอ แต่คุณจะ อะไรอะ คุณจะทอดเหรอ โอเคครับ ทำนี้เราน่าจะต้องรีบเดินนะ โอเค รีบเดิน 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 เดี๋ยวเราจะกลายเป็นลาวา ไม่สิ เราจะกลายเป็นโครงกระดูก ไม่สิ เราจะกลายเป็นเถ้าถ่าน โอเค รอบที่แล้วเราก็กลายเป็นเจ้าถ่านเราจะรู้นะแต่อันนี้ก็คือ ถ้าอยู่ในเกมนี้น่าจะร้อนตีนจนไม่อยากเข้ามาเลยนะครับ แต่โชคดีนะอันนี้มันเป็นแค่ในเกมนะ โอ้ย หาทางออกลากลำบากเหลือเกินเฮ้ยไปไหนอ่ะ มันไปไหนอ่ะอ๋อตรงนี้เหรอ เราต้องดูก่อนนะเนี่ยหลงทางไหมน่ะ จะเหมือนหลงทางในถ้ำเหมือนหมูป่าหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยหลงทางนะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวข้างหน้า ใช่ไหมอ่ะ เฮ้ยเหมือนกับมันกลับไปที่เดิมนะ เดี๋ยวผมตัดคลิปครับ โอเคครับตอนนี้พวกเราหลงทางครับโอเคครับหลงทาง พวกเราหลงทางครับ หลงทางนะครับหลงทางว่าจะไปทางไหนนะ ก็คือหลักการเนี่ยต้องเดินไปข้างหน้านะแต่ว่าเมื่อกี้ไม่รู้ผมหันไปทิศไหนนะ หลักการนี่คือต้องเดินไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยนะ ไปทางนี้แล้วก็ข้างบนใช่ไหมโอเคข้างบนโอ้ทางอยู่ตรงนี้อ่ะ โอเค โหนึกว่าจะหนีไปไหน ก็อยู่เพียงแค่ตรงนี้แล้วก็ผมตอนนี้ในเกมบอกว่าร้อนตีนมากเลย ทำได้ดี ขอให้โชคดีกับการเดินทางของคุณไปในพื้นที่ว่างเปล่าว่างเปล่าเหรอ ว่างเปล่าเหรอ คุณครับนี่ว่างเปล่าเหรอครับ แน่ใจนะครับ แน่ใจครับ ช่างมันเถอะมันเป็นบทนะ ช่างมันเถอะ แล้วก็มีคนน่าจะหลงทางเหมือนเราด้วยครับ อันนี้ออกไป แล้วไปไหนอะประเด็นคือไปไหน อ๋อเหมือนหลักสูตรนั่นเลย ตามเขาไปครับ เพราะว่าถ้า เราหลงหรือเขาไม่หลงเราทั้งสักคนเนี่ยก็ต้องรู้แหละครับว่าออกทางไหน แล้วใครโอ้โหตรงนี้ติดกันเป็น3คนแล้วครับเฮ้ยแปลว่าถ้าคนนี้ติดแปลว่าเขาก็หาทางออกอ่ะ อ๋อโอเค ตามยายผู้หญิงคนนี้ไปอ่ะเฮ้ยตรงนี้มันอ้าวเบคอนก็มาเอาเบคอนก็มาเอา เบคอนอะไรมาหมดครับ ได้กัน4คนแล้วนะตอนนี้นะ หลงทางกันอยู่4คนแล้ว แต่อีกไม่นานผมน่าจะนำแล้วนะตอนนี้นำแล้วแหละ นำแล้วแหละพวกเขาอยู่ท้ายแล้วแหละโอเคนำแล้วแหละ อ่ะเดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่ามีคนนำอีกอะ หวังว่าจะไม่มีโอเคไม่มีครับทางสะดวกนะทางรอดนะ เพื่อนเรา โอเคเห็นขาเพื่อนแล้วเมื่อกี้ โอ้ย ช่องนี้ก็นะมุดยาก แล้วก็ลงไปข้างล่างต่อครับ โอเคทำไมลงไปไม่ได้ เฮ้ยเพื่อนทำไมมันลงไปไม่ได้อะมันติดอะไรก็ไม่รู้อะ เพื่อนน่าจะลงได้นะแต่เราน่าจะลงไม่ได้ อุ้ยมีคนเราด้วยโอ้โหอ๋อให้กดมุดหรือเปล่าอ๋อไอ้กด มาถึงนี้เพเพื่อนโอ้ เพื่อน โอเคมุดนี่เองเอา ไว้ดูตูดเบคอนเกิร์ลเอาไปไม่ได้อ่ะ โอ้โหใช้มุมมองนี่ว่ะ เฮ้ย มาอุ้ยเชี่ยยุงกัดคัน โอเคครับ มาถึงด่านนี้นะก็แล้วก็ไอ้บทไม่อยู่นะ คือประเด็นคือเราว่าอันนี้ น่าจะกระโดดไม่ได้นะ โอเคอันนี้น่าจะกระโดดไม่ได้นะ โอเคอันนี้ไม่ต้องใช้ไฟฉายหรอก เอาตรงนี้ก็กระโดดไม่ได้อีก โอเคแสงสีขาวนั้นน่าจะโดนไม่ได้นะทุกคน โอเคกระโดดมาตรงนี้โอเค obby จะถึงทางออกก็บอก เอ๊ะนั่นหรือเปล่าทางออกทำไมง่ายจังเลยอ่ะ เดี๋ยวทางออกมันไปไหน ทำท่าคือทางออกไปไหน เอ้า คือผมออกมาคนแรกเหรอ แล้วคือผมนึกว่าผมจะได้มาอยู่นอกแมปที่แสงมีแสงสว่างสว่าง กลับต้องมาอยู่ในที่อึบทึบแบบนี้เหรอ ถามจริง อันที่จริงผมอยากอยู่ที่มีแสงนะผมอยากอยู่ที่ข้างนอกเนี่ยเดี๋ยวเขามีข้อความอะไร ขอบคุณที่ส่งอะไรขอบคุณที่ส่งเกมไปแล้ว ฉันหวังว่าคุณจะพอใจผู้พัฒนาเกมนะ ฉันได้พัฒนาเกม นานพัฒนาเกมนี้แล้ว ดังนั้นสนับสนุนฉันด้วย รอยยิ้มของคุณโอเค ยิ้มให้เขาสักหน่อยไม่มีใครพิมพ์แต่กูจะพิมพ์ ครับ สนับสนุนด้วยรอยยิ้มของคุณอย่างนั้นเหรอ ไหนวะ ได้ รอยยิ้มของเกมเมอร์ รอยยิ้มของเกมเมอร์ส่งไปเลย ส่งมา เย้เราจะสนับสนุนคุณด้วยรอยยิ้มผมจะไม่สนับสนุนส่งเงินแม่ครับแต่ว่าผมมีรอยยิ้มนะ เพราะว่าเขาพูดแบบนี้ก็ถือว่าเขาก็พัฒนาดีนะแล้วก็เขาพูดแบบ มีแรงกำลังใจขึ้นมาเลยนะ แล้วก็ ตรงนี้ครับ อันนี้อะไรอ่ะ เดี๋ยวผมจะเล่นตรงนี้ให้หมดก่อนนะให้ทุกคนได้เห็นนะอ๋อตรงนี้นั่ง กดเพื่อนไว้อ๋อ มันนี่เองแล้วก็อันนี้น่าจะรู้นะโอเคมีคนเพื่อนตามเรามาหนึ่งคนละอันนี้นั่งได้ด้วยแต่ว่าทำไมเค้กมันเหลี่ยมจังเลยแล้วก็มีเด็กอยู่ด้วยเด็กทำไมเด็กมันพิการเลยแล้วก็เพื่อนตามเรามาหนึ่งคนแล้วนะ เดี๋ยวผมจะไปเล่นสไลเดอร์ให้หมดนะ ทำไมไม่ไปอ่ะ อ้าวไม่ไปอ่ะอ้าวโอเคไปละหัวคว่ำมาเลย กระโดดขึ้นไม่กระโดดทางนี้กระโดดทางนี้แหละเหมือนเด็กเลย ลงไป โอเค หัวคว่ำ แล้วก็ตรงนี้มันต้องใช้สองคนเลยนะ จำได้ว่ามันต้องใช้สองคน เพราะว่าผมเคยเล่นมาแล้วเกมนี้ แต่ว่าผมก็จำไม่ค่อยได้แล้ว แล้วก็ตรงนี้นะ สนุกสุด สนุกมากเลยแหละตรงเนี้ย ถ้าเล่นในชีวิตจริงสนุกมาก โอเค แล้วก็ยายผู้หญิงแม่งก็มาเล่นอยู่ตรงนี้ แล้วก็ เอา แล้วก็วันนี้นะคะ ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะ โอเค เอา เฮ้ย เดี๋ยว มีท่าทางเนี่ย ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะ สัตว์ใช้ท่าทางไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ผมขอจบคลิปด้วยสไลเดอร์หรรษานี่ด้วยนะ แล้วก็ผู้หญิงน่าจะรู้อะไร เดี๋ยวเราไปออกบอกต่อ ออกต่อหน้าเขาดีกว่า เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าเราจะออก บ๊ายบาย โอเค โอเค ออกครับ